ก็สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้อยู่กับ LinglaP อีกแล้วครับผม อันนี้ก็มี quest ที่ เรียกได้ว่า ทำง่ายก็ง่ายนะครับแต่ต้องใช้ความอดทนนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็น quest อะไร ครับ quest ที่ผมบอกคือนี่ quest เก็บเวลอีเดนป้ายนี้เลยทำได้ตั้งแต่เลเวล55 ถึง 70 นะครับ ก็มาดูที่ป้ายเข้ามาในอีเดนแล้วดูที่ป้ายเลย mission กดเลือกเข้าไปครับ นี่เลย เลือกที่ Mission Number 6 ถึง 10ปึ๊บแล้วก็เลือกเตรียมรับฤดูร้อนนี้ แล้วกดคุยไปเรื่อยๆครับผม นั่นแหละ แล้วก็รับภารกิจโอเค ภารกิจนี้คือให้เราไปหาขากบจากโรด้าฟ็อกนะฮะ ไอ้เจ้าโรด้าฟ็อกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยว ตามไปดูเลยครับผม ก่อนอื่นเลยออกมาจากอีเดนก่อน ปึ๊บ ออกมาจากอีเดนแล้วก็ ไปทางขวา2 map ใกล้ๆ อยู่ที่เมืองกิฟต์อ๋อผมลืมบอกไปว่าออกมาจากอีเดนเนี่ยแล้วเรา ก็มาที่เมืองกิฟเฟนนะครับ โดยมันจะอยู่ทางด้านขวามือของกิฟเฟน2 map ไป นี่เลยครับผมจะเจอ warp นี่อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ด้านล่างขวามือเข้า warp ไปเลย เจ้าโรด้าฟ็อกนี่เลยเข้ามาก็จะเจอนี่เลยครับโรด้าฟ็อกกบเขียวนั่นเอง โดยมัน drop อะไรเอ่ยนี่เดี๋ยวผมจะตีให้ดู ปึ๊บ นี่อันนี้เลยเจ้า stick webfoot นะ มันเอาไว้สะสมแลกกับเลเวลโดยใช้เก็บไอเนี่ย30 อัน จะแลกได้ค่า EXP ก็ประมาณหนึ่งเลยนะ แล้วแต่ช่วงนั้นว่า เซิร์ฟเวอร์คูณเท่าไหร่หรือว่าเราใช้ยา EXP เท่าไหร่ โดยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะว่า กิน bubble gum ด้วยแล้ว ตีครึ่งชั่วโมงเนี่ย จะเก็บไอ้เจ้านี้ได้กี่อันนะ โอเค quest นี้มันไม่ยากนะ แต่เหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้ความอดทนหน่อย หรือว่าสำหรับคนที่ใครที่เบื่อจะเก็บเลเวลแบบตาม map อะไรอย่างเงี้ยมาเดินตีชิวๆบ้างพักอารมณ์หรือไม่เอาตัวที่แบบ มาเดินเล่นชิวๆตีเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้นะครับเดี๋ยว ไปดูกันเลยว่าครึ่งชั่วโมง จะเก็บได้กี่อัน ก็ครบครึ่งชั่วโมงเรียบร้อย มาดูครับ ได้ทั้งหมด 403 อัน โห เยอะพอควรเลยนะ โดยกด Bubble Gum ด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มันคูณด้วยแหละ คูณ 2 แล้วก็กด Bubble Gum เข้าไป มันได้ 403 อัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 403 อันเนี่ย จะแลกได้กี่เลเวล โอเค ไปเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากลับมาที่เดิมนะ เหมือนแผ่นป้ายที่เรารับเมื่อกี้แหละ quest เดิมแล้วก็กดตามเดิมเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทั้งหมดเนี่ยของเราทั้งหมดที่ผมเก็บมา 400 กว่าอันเนี่ย เราจะได้กี่เลเวลนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ 63 กับอีก 14% นะ เดี๋ยวเรากดรัวเลย ตอนส่งก็เหมือนเดิมนะ กดรับภารกิจก่อนแล้วก็ กดไปที่ Mission Number 6-10 แล้วก็เตรียมรับฤดูร้อนเหมือนเดิมเลย รับภารกิจ เหลือ 18 อันก็ได้แค่นี้ ก็คร่าวๆแล้วน่าจะได้ประมาณ 7 เลเวลนะ จาก 63 มา 70 กับอีก 36 เปอร์ถือว่าก็ขึ้นดีเลยแหละสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ก็ มาทำกันได้